ใส่ดีๆลูกใส่ดีๆโอเคอ่ะลูกใส่เองอ่ะลูกเก่งใส่เอง ดูเท้าด้วยดูดูดูลูกดูด้วยว่ามันลงช่องไหม ดูด้วยว่ามันลงช่องไหม โอเค ไปค่ะ โอเค ให้แม่ไปด้วยไหม แม่ไปด้วยนะ
นี่ลูกใส่รองเท้าอะไรคะ รองเท้าอะไรรองเท้าอะไร อันนี้ก็เรียกรองเท้าอะไร
ใส่เท้าอะไร
อันนี้รองเท้าอะไร
เขาเรียกอะไรคะ
รองเท้าอะไรลูก หืม
เก็บอะไรลูกอันนี้มังคุด มังคุดย่าย่าส่งมาให้ ย่าย่าส่ง
ไปไป
ไม่เอา ไม่เอาก็ไปเร็ว ไปหาป๊าเร็ว ไปเร็วไป
ไปไปไปไหนแม่รอแล้วเนอะ
ไปเดินไปค่ะ นี่ค่ะ นี่มาขอลุงเอก่อนเร็ว เย้ แล้วมาขอป้าจ๋าก่อน ป้าจ๋าขอตำลึงหน่อยนะคะ
อ้าวลูกใครมาลูกใครมา
จะจะเอาไว้ใส่ไข่ตุ๋นไม่จี
นี่กรอบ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 นี่ กรอบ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 
แต่หนูอ้อมอยู่ข้างนอกก็ได้ค่ะพี่จ๋า อะไรค่ะ หมูกรอบ ไหนขอป้าจ๋ายังอ๋อใช่ใช่
ไปไป <laughs>
ไม่ได้ ดีไม่ต้องกลัว หมูกรอบเสียงดังอะ แบบแม่แม่พาไปเก็บแบบแม่พาไปเก็บตำลึงบ้านป้าจ๋าไปเร็ว นี่มาทางนี้กันเร็วมาทางนี้มาทางนี้ นี่ไปเก็บทางนี้ครับน้องเก็บตำลึงแล้ว เอาไปใส่ไข่ตุ๋นแล้วเร็ว เออดูสกายคึกมาดูสกายคึกสกายเอาเรียกน้องหน่อยเร็วลูก ทางนี้ ตำลึงอยู่ทางนี้ลูก ตำลึงอยู่ทางนี้ มาขึ้นไปตรงนี้ก่อน ที่ขึ้นตรงนี้ลูกรถมาหนูต้องเดินฟุตบาท โอเคละ สวัสดีคุณป้ายังคะสวัสดีค่ะก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะกันยัง
จ้าก่อนเร็ว
ไหนจ้ากันเร็วไหน
จ้ายังไงคะ
ไหนคะ
ทำยังไงลูกทำยังไง
หืมหืมไหนไหนไหนที่ป้าบอกอ่ะ
สวัสดีสวยๆสวัสดีสวยๆสวัสดีค่ะ เอา ดูน้องดูน้องยังไม่ร้องเลยมาเดินมาเลย ตำลึงอยู่ไหนโอ้โหเยอะเลย มีค่ะพี่จ๋าได้อยู่ใส่ไอจีห้าหกใบ ใช่ค่ะ ได้อยู่ค่ะพี่จ๋าขอบคุณค่ะ
ไปไป
ค่ะ ค่ะได้อยู่ ไหนนี่ตำลึงใช่ไหมคะ ใช่ตำลึงไหม เก็บใช่ไหมคะ
เก็บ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 
นี่ไง ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่จ๋า อันนี้อันนี้ตำลึง เอาไปใส่ไข่ตุ๋นน้องเนาะ โอเคขอบคุณค่ะก่อนเร็ว ไม่เด็ดใบทิ้งนะเร็วๆ พอค่ะพอพี่จ๋า
ไหนป้าดูหน่อยป้าดูหน่อย อะไรคะ
กายกินข้าวยังครับ
อืม
ตื่นนานยังคะเนี่ย จีเพิ่งตื่นแล้วก็ลงมากัน บ๊ายบายครับ บ๊ายบายน้องก่อนจีบ๊ายบายน้องก่อนค่ะ
ดูน้องมองพี่เลยไหนอะ
อ๋อ น้องดู
ให้ยิ้มหวานกันเร็วยิ้มหวานป้าก่อนดิ
ได้แล้วลูกได้แล้ว
ยิ้มหวานป้าก่อนเร็วไหนหันมาทางนี้ก่อนเร็วนี่นี่ป้าดูกล้องดิ น้อง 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 นี่คะดูกล้องก่อนเร็วดูกล้องก่อนให้ป้าดูกล้องก่อนยิ้มหวานยิ้มหวานนี่ดูตรงนี้ดูตรงนี้ ดูตรงนี้ ติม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 
เอามานี่เอาตำลึงมานี่ค่ะ ใส่ใส่ไข่ตุ๋นไปเอาไปใส่ไข่ตุ๋นกัน เอาไปใส่ไข่ตุ๋น ไป ไปนู่นไปกลับบ้าน
ไปได้ยัง
นะ
ไป ไปเดิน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 
ใช่เดี๋ยวแม่ดู นะครับ ไปเร็วไข่ตุ๋นน้องรออยู่ ป้าถ่ายเป็นรูปมันให้มันชูไข่ชูตำลึงเร็วๆมา
ว้าว
ตำลึงน้องอยู่นี่ นี่พี่หมูกรอบรออยู่
เดินดีๆเดินดีๆ
เดินดีๆโอ้ยจะจะไปแอบ <laughs> แอบเสาไฟมาเร็วๆค่ะ
อ๋อกลัวกลัวกลัว
อ๋อกลัวร่วงตรงนี้ใช่ไหมคะนี่ ใครรออยู่ใครรออยู่พี่หมูกรอบรออยู่
มีใครรออยู่พี่หมูกรอบรออยู่
หมูกรอบรออยู่
พี่หมูกรอบรออยู่
ไหนโชว์ป้าจ๋าดิโชว์ป้าจ๋าดิตำลึงน้องอยู่ไหนไหนตำลึงน้องอยู่ไหน อย่าให้พี่นะอย่าให้พี่นะเดี๋ยวไปใส่ไข่ตุ๋นตัวเอง
<laughs> เดี๋ยวพี่อยากเล่นกับน้อง
<laughs> มาเอาเอาตำลึงมาฝากแม่ไว้มา ตำลึงมาฝากแม่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณป้าจ๋าก่อนขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะ
<laughs> เอาไปไปทำกับข้าวต่อไป
ไป
ของน้อง
ไปแม่ไปทำไข่ตุ๋นให้นะ
ไปมัมมัมไป
มามา มามา
มาไปเดี๋ยว
มาค่ะ
มามามา
เอามา เอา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  อ่ะอ่ะโชว์โชว์โชว์ตำลึงโชว์ทำจับตำลึงโชว์ดิยกมือขึ้น เย้ อ่ะเย้ก่อนเย้ อ่ะค่ะ